ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้ว วันนี้เราจะพามาดูไมค์คาราโอเกะตัวเริ่มต้นของ Shure กันครับ สวัสดีครับ Hippo Audio Outlet จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาเลือกไมค์ร้องคาราโอเกะราคาเบาๆของ Shure กันครับ ที่เราจะเอามาแนะนำก็จะเป็น Shure เอส วี หนึ่งร้อย Shure พี จี เอ สี่สิบแปด แอล ซี แล้วก็ Shure พี จี เอ ห้าสิบแปด แอล ซี ไมค์ทั้ง สาม ตัวนี้เป็นไมค์แบบ dynamic มีรูปแบบการรับเสียงแบบ cardioid การรับเสียงแบบ cardioid คือการรับเสียงจากทางด้านหน้าได้ดี ส่วนเสียงที่มาจากทางด้านหลังจะรับได้น้อยมาก จึงเหมาะกับการใช้งานที่ไม่ต้องการเสียงบรรยากาศเข้ามารบกวนนะครับ มีสวิตช์ปิดเปิดตัวไมค์เป็นโลหะแข็งแรงทนทาน เหมือนกันทั้งหมดบริการหลังการขายโดยมหาจักรเลยครับครับผมที่อยู่หน้าผมตอนนี้ก็คือไมค์ทั้ง สาม รุ่นที่เราเอามาแนะนำกันนะครับ เริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนเลย Shure เอส วี หนึ่งร้อย เป็นไมค์ตัวเริ่มต้นราคาเบาๆ เข้าถึงง่าย ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ถึง สิบห้า กิโลเฮิรตซ์ให้โทนเสียงที่ดีในราคาสบายกระเป๋าเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ ตัวต่อไป พี จี เอ สี่สิบแปด แอล ซี ตัวนี้รูปทรงสวย ตัวไมค์เป็นสีดำ น้ำหนักกำลังดีขนาดพอดีมือครับ ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ เจ็ดสิบ เฮิรตซ์ถึง สิบห้า กิโลเฮิรตซ์ให้โทนเสียงที่นุ่มชัดฟังสบาย เอาไปร้องเพลงอาชีพก็ได้หรือร้องคาราโอเกะทั่วไปก็ดีครับผมในราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ พี จี เอ ห้าสิบแปด แอล ซี ไมค์ตัวนี้เป็นตัวที่ดีที่สุดในบรรดา สามรุ่นที่เราเอามาแนะนำวันนี้ ตอบสนองความถี่ได้กว้าง ห้าสิบ เฮิรตซ์ถึง สิบหก กิโลเฮิรตซ์จึงทำให้มีโทนเสียงที่หนานุ่มลึก เสียง high ใส ชัดคุณภาพเสียงดีเยี่ยมตัวไมค์เป็นสีดำเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับตัวนี้ครับผมสำหรับลำโพงที่เราเอามาลองเสียงวันนี้ก็จะเป็น Yamaha เอส เอส วัน นะครับ แล้วก็ Mixer Tada Fancy สี่ ครับผม เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันเลย
เช็คทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่เช็คทดสอบ อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทั้งดวงใจผมมีแค่คุณทำงานเก็บเงินไปสู่ขอคุณวันพออย่าเพิ่งยกคุณให้ใคร เช็คทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่เช็คทดสอบ อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทั้งดวงใจผมมีแค่คุณทำงานเก็บเงินไปสู่ขอคุณวันพออย่าเพิ่งยกคุณให้ใครเช็คทดสอบทดสอบเช็คทดสอบ อยากบอกให้คุณได้เข้าใจว่าทั้งดวงใจผมมีแค่คุณทำงานเก็บเงินไปสู่ขอคุณวันพออย่าเพิ่งยกคุณให้ใคร
ครับผมสรุปนะครับ Shure เอส วี หนึ่งร้อย ตัวนี้จะเหมาะกับงานร้องคาราโอเกะทั่วไปหรืองานพูด ส่วน Shure พี จี เอ สี่สิบแปด แอล ซี แล้วก็ พี จี เอ ห้าสิบแปด แอล ซี ตัวนี้จะเหมาะกับงานร้องเพลงอาชีพ ร้องคาราโอเกะก็ได้ แต่สำหรับงานพูดถ้าใช้ก็คือดีเลยครับ ราคา Shure เอส วี หนึ่งร้อย ตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วน พี จี เอ สี่สิบแปด แอล ซี ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท และ พี จี เอ ห้าสิบแปด แอล ซี ตัวนี้อยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ของแท้แน่นอนสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ Hippo Audio Outlet ได้เลย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ